เมื่อกี้ผมพูดตรงๆนะ ผมแค่จะล้อเล่นว่าแบบเนี่ยวัตถุดิบแต่ละอย่างที่ผมกินมามันอร่อยมาก มันสด ขนาดส้มเช้งยังสดเลย แล้วลองกินดูแล้วคิดว่ามันก็ปกติอะ มันดันสดมากอะ ส้มเช้งยังอร่อยอะ เรากินพิซซ่าทรัฟเฟิลก่อนนะครับ อืม หอม โอ้
Close your eyes.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอเชียทีคนะครับ ชื่อร้าน Rosewood นะ อยู่โกดังสิบนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าร้านนี้อร่อยมากๆนะ ผมเคยมาทานครั้งหนึ่งแล้ว ตอนปีใหม่มาดูพลุนะครับ จริงๆ ตรงนี้วิวดีนะ ถ้าสมมุติแบบเรากินอยู่เงี้ย ออกไปตรงเนี้ยเขาจะเห็นพลุหมดเลย แต่ต้องจองนะจริงๆ เพราะว่าตอนปีใหม่คือแบบคนเต็มอยู่แล้วนะ ร้านนี้จริงๆผมผมแนะนำมากๆ เพราะว่าผมเคยมาทานทีอีกแล้ว เรามาดูอาหารดีกว่านะครับ ผมรู้นะครับว่าท่านผู้ชมต้องคิดว่าอะไร ดูจากการตกแต่งร้านที่เป็นสไตล์ modern แบบนี้นะตอนผมเข้ามานั่งเนี่ยตอนแรกอะที่ผมชอบมากคือมันจะมีเสียงนกเสียงอะไรร้องเหมือนเราอยู่ในแบบป่าอเมซอนเออชอบมาก แต่อย่างที่ผมบอกว่าดูจากการตกแต่งร้านที่ที่สวยแบบเนี้ยผมรู้ว่าท่านผู้ชมพอมองหาแล้วก็คิดว่าแพงแน่นอนแต่จริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าร้านเนี้ยไม่ได้แพงนะครับจริงๆผมว่าราคาบางอย่างเนี่ยถูกกว่าห้างอีกนะแล้วก็ไม่ได้เวอร์เลยนะครับอย่างบาร์บีคิว pork spare rib เนี่ยซี่โครงหมูเนี่ย full rack ห้าร้อยห้าสิบเอง เออตกใจใช่ไหมผมยังตกใจเลยคือตอนสั่งไม่ได้คิดไม่ได้ดูราคาก็คือแบบคิดว่าน่าจะเจ็ดแปดร้อยไม่ถูกกว่าให้บางทีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าคุณมาที่เนี่ยบางคนแบบแฟนอยากกินอาหารไทยผู้ชายอยากกินอาหารอิตาลีลูกไม่ต้องสนใจลูกลูกอะไรอะไรกินกินหมดอะล้อเล่นนะครับก็จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องเถียงกันนะครับมานี้มีทุกอย่างเลยก็คือมีอาหารไทยด้วยมี อิตาลีด้วยเป็นฟิวชั่นมีหลายนานาชาติอ่ะต้องซุปก่อนซุปทรัฟเฟิลนะครับ ตกแต่งจานสวยมาก อือหือ ร้อน เล่นทุกครั้งมุกนี้ อืมรสเข้มข้นอร่อยแต่ไม่เข้มข้นเกินไป อร่อยทรัฟเฟิลหอมมากทรัฟเฟิลหอมขนาดที่ว่ากินกระดาษเข้าไปตอนนี้ยังรู้สึกเหมือนกินทรัฟเฟิลอยู่เลยคือหอมมากจริงกลิ่นแบบเยอะดีมากอ่ะคือถ้าใครชอบกินซุปทรัฟเฟิลนะครับแล้วก็ไม่อยากกินที่มันครีมครีมเกินไปแน่นเกินไปอ่ะเพราะว่าบางทีอ่ะซุปทรัฟเฟิลเนี่ยบางคนกินเสร็จปั๊บเนี่ยอิ่มเลย กินอย่างอื่นไม่อร่อยละเพราะว่ามันมีความแน่นเยอะอันเนี้ยไม่แน่นมากเบาๆแต่กลิ่นหอมมากนะครับ อร่อยจริงถ้าไม่อร่อยผมไม่กินเยอะขนาดนี้หรอก
ถ้าไม่อร่อยไปจานอื่นแล้ว
อืม ขออีกทีนึงขออีกทีนึง อือหือผมรู้ท่านผู้ชมตามองนี่แล้วตามองนี่แล้วแต่เราต้องมากินอย่างอื่นทีละนิดนะครับคือถ้าเรามากินนี่เลยเนี่ยมันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนเราดูหนังแล้วแบบพระเอกนางเอกแต่งงานกันแล้วอะ ตื้อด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 ื้อเสร็จเลยนะครับตัวร้ายตายตู้ม อี พี แรกพระเอกนางเอกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะครับอันนี้ต้องปูก่อนนะครับเราต้องมาแบบเริ่มจากที่โรงเรียนก่อนมีคู่อริก่อนอะไรเงี้ยอ่ะตามไปนะครับสปาเกตตี้หอยเชลล์นะครับ ผมจะสอนวิธีกินสปาเกตตี้ที่ง่ายที่สุดให้ท่านผู้ชมกินนะปกติเรากินสปาเกตตี้คนผมเห็นคนชอบกินแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับกินสปาเกตตี้อย่างง่ายมากใช้ช้อนกับส้อมนะครับจิ้มเข้าไปแบบนี้ เอาช้อนอย่างนี้แล้วหมุนอย่างนี้ แบบดั้งเดิม ถ้าคุณกินสปาเกตตี้แบบนี้นะครับขออภัยที่พูดแบบมีอาหารนะครับถ้าคุณกินสปาเกตตี้แบบนี้แล้วคนอิตาลีเห็นนะที่อิตาลีอ่ะเขาจะเหมือนว่าเหมือนเลยนะเหมือนคนอีสานเห็นฝรั่งมาเสร็จปั๊บหยิบข้าวเหนียวอย่างนี้แล้วปั้นอย่างนี้ แล้วกินนี่หรอปั้นแล้วจิ้มนะฮะคุณกินอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณเห็นฝรั่งอ่ะกินข้าวเหนียวอ่ะแล้วกินอย่างเงี้ย อืม เคยได้ยินคนตอนเขาพูดว่าโอ้โหหอยหวานป่ะมันไม่เคยรู้สึกหวานอะแต่อันเนี้ยหวานส้มลองดู ใช่ไหม
อืม
หวานไหม
สดด้วย
อืมสดมากสดจริงๆครับขอบอกเลย หวานเลยอ่ะอืม เส้นมีความเผ็ดๆนิดนึง คนไทยน่าจะชอบ แต่ว่าผมชอบกินเผ็ดไงโหอร่อยมาก เล่นละครมาหลายปี acting ไม่เคยได้เลย ได้ท่าเมื่อกี้ อ่า นี่แซลมอนนะครับมูแต่ดูดีครับ ก็คือเขาจะเอาแซลมอนมาเนี่ยแซลมอนสดๆ smoked salmon นะ แล้วก็ใส่กับพวกแบบอะโวคาโดใส่ซอสทาท่าแล้วทำมาอร่อย สุภาพสตรีน่าจะชอบ เพราะมันเบา มันมีรสชาตินะ แต่มันไม่ใช่รสชาติครีมที่เข้มข้น ซึ่งดีมากๆ ปกติอาหารทั่วไปอ่ะ เราจะเห็นว่ายกตัวอย่างเป็นสเต็กอย่างเงี้ยใส่ซอสเข้าไปอ่ะ ไม่ได้กลิ่นรสชาติสเต็กเลย เป็นกลิ่นรสชาติซอสอย่างเดียว คือมันเคลือบไปด้วยอย่างนั้นนะบางที่ก็เป็นแบบแซลมอนไม่มีรสชาติเลย เพราะว่าคุณใส่ซอสที่มันแบบเข้มข้นเกินไป อันเนี้ยมันบาง มันมีกลิ่นซอส แต่คุณยังได้รสชาติวัตถุดิบ ผมชอบมาก ผู้หญิงมากันสามสี่คนประชุมเสร็จปั๊บไปเจอแฟนต่อแล้วมีผู้ชายกำลังจะมาเนี่ย คุณกินอย่างนี้พอกำลังดี ถ้าคุณกินนี้ไปเสร็จปั๊บ ผมว่ายาก เนี่ย กำลังแบบหอมปากหอมคอ ขอมาฆ่าตัวร้ายหน่อย มาพระเอกนางเอกจีบกันหน่อยละ ซี่โครงหมู ซี่โครงไอหมู ตากล้องผมชื่อหมูนะครับ อืมอย่างแรกกลิ่นหอมมาก กลิ่นลมควันหอมมากครับ เนื้อซี่โครงหมูอ่ะมันมีหลายแบบ บางคนอยากจะกินนุ่มอย่างเดียว นุ่มมันคือ baby back rib อ่ะ มันคือซี่โครงหมูหมูเด็กอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ baby back อันนี้น่าจะเป็นสไตล์เซนต์ลุยส์สไตล์เซนต์หลุยส์อ่ะ มันก็จะแบบมีความหนึบๆนิดนึง แต่ก็ยังนุ่มอยู่นะครับ ที่ผมชอบอันนี้มันเป็น dry rub ที่ไอ้ผงอะจำได้ไหมตอนตอนเราทำบาร์บีคิวใครไม่ได้ดูไปดูได้นะ ปกติอะบางคนเขาจะใช้แค่ซอสบาร์บีคิว แต่ว่าซี่โครงหมูที่ดีอ่ะมันจะต้องมีผงก่อน ปรุงด้วยผงก่อน แล้วค่อยมีซอสข้างบน อันเนี้ยไอตัวปรุงด้วยผมอ่ะหอมมากและอร่อยนะครับ ส่วนคนต้องงงทำไมผมไม่กินกับมือนะฮะ เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ บางวันผมก็กินกับมือ บางวันผมก็ไม่อยากกินกับมือนะครับ คุณจะกินไงตามสบายครับ ผมอยากกินอย่างนี้ ผมรู้เลยมันต้องมีคนบอกทำไมไม่กินกับมือซี่โครงหมูต้องกินกับมือ คุณกินกับมือไปครับ กินตรงนี้หนักตรงนู้น มันมีคนนึงนะผมดูนะ เล่าให้ฟังสนุกๆนะ มาคอมเมนต์แบบ ชอบติทำไมต้องอย่างนู้นทำไมต้องอย่างนี้ ผมก็เลยลองกดเข้าไปดู ถ้าเรากดเข้าไปดูเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ เราจะเห็นทุกคอมเมนต์ที่เขาเคยคอมเมนต์ในช่องเรา ห้าสิบกว่าคอมเมนต์ ติทุกห้าสิบคอมเมนต์เลย ติทุกคอมเมนต์ แต่ดูดูทุกคลิป สุดยอด ก่อนผมเริ่มคลิปนี้ผมพุ่งตรงเลยนะครับ ผมดูจากเมนูอะผมก็คิดในใจ เจ็ดแปดร้อย ผมไปเปิดเมนูดูอะ ผมยังตกใจเลยห้าร้อยห้าสิบ คุ้มมาก ได้เยอะมากแล้วคุณภาพดีมาก แล้วคุณอย่าลืมนะ บางคนชอบลืมคำนึงถึงก็คือ เรามาทานร้านแบบนี้ ในสถานที่แบบเอเชียทีคอะ เราต้องคำนึงถึงค่าสถานที่ด้วย เรามามีบรรยากาศดีๆร้านสวยงามมีบาร์ มีเพลงดีๆให้ฟังนะครับอยู่ที่เอเชียทีคราคาห้าร้อยห้าสิบซี่โครงหมูผมว่าคุ้มมาก หนึ่ง สอง สาม สี่เมนูติดแล้วนะที่รสชาติสุดยอดนะครับอ่ะเรามาตัดด้วยแซลมอนดีกว่าแซลมอนกับอะโวคาโดสลัดพร้อมๆกันเลยดีกว่าโอ้โห คือแซลมอนอ่ะบางที่นิ่มไปบางที่เขาไหม้นอกข้างในยังไม่สุกอันเนี้ย perfect แล้วโดยส่วนตัวผมชอบร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือครัวเปิดระหว่างที่เราสั่งอาหารเราดูได้เลยถ้าเลือกได้ผมชอบดูครัวเปิดเพราะเราไม่รู้ว่าอาหารเป็นยังไงตอนเขาทำเป็นยังไงนะครับยิ่งในยุคนี้อันตรายมากคนบางทีอาหารเราไม่รู้หรอกใช่ไหมว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างแต่อย่างเงี้ยเราเห็นเลยแล้วของสดมากอะดูดิ สะอาดมากนะครับซอสน้ำสลัดเป็นเหมือนมัสตาร์ดผมเดานะ มัสตาร์ดมะนาวแล้วก็อาจจะมีน้ำผึ้งนึงอร่อยมากหอม แล้วบางคนอาจจะฟังอุ้ยมัสตาร์ดไม่ชอบอะลองกินดูก่อนครับมันมันไม่ได้เป็นแบบมัสตาร์ดจ๋าขนาดนั้นมันมีส่วนผสมมัสตาร์ดนิดนึงทำให้สลัดหอมมาก อร่อยมาก อร่อยขนาดต้องเสยผมอะ อะโวคาโดสลัดแล้วก็พาร์เมซานชีส อืมพาร์เมซานชีสของดีด้วยอืมหอมมากพาร์เมซานชีสเนี่ย อะโวคาโดก็ดีที่นี่เรื่องอาหารดีมากทุกอย่างไม่มีปล่อยเลยลองกินส้มเช้งดู ผมแค่พูดเล่นนะให้มันแบบตลกอะส้มเช้งอร่อยมากเลยครับสุดๆอะลองดู
ส้มเช้งไง
ดีแค่เล่นมุกนะ มันไม่สุกเกินไปแล้วมันแบบมันยังมีความสดชื่นหวาน เปรี้ยวส้มเช้งยังอร่อยอะ เมื่อกี้ผมพูดตรงๆนะผมแค่จะล้อเล่นว่าแบบเนี่ยวัตถุดิบแต่ละอย่างที่ผมกินมามันอร่อยมากมันสด ขนาดส้มเช้งยังสดเลยแล้วลองกินดูแล้วคิดว่ามันก็ปกติอะ มันดันสดมากอะ <coughs> เรามาพิซซ่ากับสเต็กแล้วกันนะครับ เหลือสองคนสุดท้ายแล้วนางเอกพระเอกเขาแต่งงานกันไปแล้วเหลือตัวร้ายกับนางอิจฉา เราเล่นอันนี้จริงๆพระเอกสุดละพระเอกตัวจริง เรากินพิซซ่าทรัฟเฟิลก่อนนะครับ อืม หอม โอ้แป้งแป้งพิซซ่าดีมากอะ แป้งพิซซ่าต้องเหนียวแบบนี้ บางแต่เหนียวไม่กรอบ จำวิธีกินพิซซ่าที่ถูกต้องแล้วปะพับอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็อย่างนี้ แต่มีอีกอันหนึ่ง พับอย่างนี้ เนี่ย เราเบิ้ลอย่างนี้ เผื่อบางคนไม่อยากพับอันนี้ ทุกครั้งที่เรากินพิซซ่า หลายคนอ่ะตัดสินใจพิซซ่าผิดเพราะว่าจะไปกินแล้วเลือกที่คิดว่าหน้าดีอย่างนี้เรากินแล้วเรารู้ว่าเอ้ยโอเคพิซซ่าอร่อยเพราะหน้าพิซซ่าอร่อยเพราะแป้งหน้าคือตัวประกอบถ้าแป้งไม่อร่อยคุณจะใส่อะไรก็ไม่อร่อยถ้าแป้งอร่อยไม่ต้องกินกับอะไรกินแค่แป้งอร่อยแล้ว แป้งพิซซ่าทำยาก ขนาดแป้ง ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ยที่ทำพิซซ่า มันยังมีหลายแบบเลย แล้วก็แบบต้องยีสต์ต้องนานมากอะกว่าจะได้ แต่ร้านเนี้ยทำแป้งพิซซ่าดีมากนะ ดูดิ เนี่ย สิบเต็มสิบพิซซ่า หลบหน่อยพระเอกมา ผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีนะ แล้วผักเนี้ยคนอิตาลีชอบมาก แต่ผมไม่กิน เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะพ่อผมทำอาหารนะพ่อผมทำสเต็กอ่ะแล้วพ่อผมก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่พ่อผมอ่ะเขาชอบทำสเต็กแทนที่มีสเต็กห้าชิ้นใช่ไหมแล้วทำสเต็กสี่ชิ้น แต่มีห้าคนกิน ต้องแบ่งๆกัน แต่ซูกินี่เนี่ยเยอะมากอย่างอร่อยเลย แล้วผมจะผมจำได้เลย ผมกินสเต็กอยู่ แล้วผมก็เลยจะไปเอาชิ้นที่สองอ่ะพ่อตีแล้วบอกว่าตักอันนี้กินก่อน แล้วผมกินเนี้ยไปผมไม่ชอบ แล้วพ่อผมบอกถ้ากินเนี้ยไม่หมดนะ ห้ามกลับไปที่ห้อง ผมต้องกินเนี่ยเนี่ยแล้วแกล้งยัดเข้ากระเป๋ากางเกงไปเรื่อยๆแล้วค่อยไป ผมทุกวันนี้ยังฝังใจอยู่เลย น่าจะเป็นคนอิตาลีคนเดียวไม่กินซูกินี่เนี่ย อืมหอมมาก อร่อย นุ่มมากออสเตรเลียนวากิวนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง จริงๆกินกับสเต็กก็ดีมาก แต่ไม่ค่อยมีร้านทำ ใครบวมน้ำอ่ะ แนะนำเลย กินอันเนี้ย มันขับน้ำ แต่ผมชอบคนไทยนะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เนี่ยมันเหมือนหน่อไม้เลย เรียกมันหน่อไม้ฝรั่งแล้วกัน เนี่ย มัน แต่มันไม่รสชาติไม่เหมือนมันบ้านเรา มันฝรั่ง เนื้อกินแบบเนี้ย อร่อยมากนะครับ เผื่อท่านผู้ชมบางคนอาจจะแบบไม่อยากกินก็คิดว่าไม่สุกนะครับ แต่จริงๆมันสุกแล้วแหละนะ มันเป็นมีเดียมแรนะครับ ความนิ่มคือเนื้อดีอ่ะ เราจะรู้เลยว่ามันนิ่ม มันนุ่ม แล้วมันจะอร่อย มันนะ ไขมันอ่ะ เนี่ยจิ้มซอสเงี้ย กัดเข้าไปนี่คือแบบละลายในปากเลยครับ สเต็กอร่อยมาก เดี๋ยวผมดูราคาให้เลยดีกว่า หูถูกมากนะ ประมาณพันหนึ่ง ถูกถูก เพราะว่าถ้าเราไปกินสเต็กข้างนอกอ่ะ ต่อให้ร้านอะไรก็มีแปดร้อยแล้วอ่ะพันหนึ่งแล้วอ่ะ ได้ออสเตรเลียนวากิวแบบนี้ที่ร้านนี้นะ ผมว่าคุ้ม ข้างเคียงเขาอร่อยมากเลย
เครื่องเคียง
เออ ข้างเตียง อ่ะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ มาที่ร้าน Rosewood ได้นะ อยู่ตรงเอเชียทีคนะครับ โกดังที่ สิบ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมานะครับ จากช่อง MyQuest นะครับ คุณจะได้ม็อกเทลฟรีนะครับ หนึ่งแก้วต่อ หนึ่งโต๊ะนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ แต่ผมบอกให้เลยว่าไม่ต้องเถียงกันนะ บางคนอยากจะแบบอยากกินอาหารไทย อยากกินที่ร้านนี้มีครบ ท่านผู้ชมมาก็มาลองดูได้นะครับ ผมรับประกันเลยว่าร้านนี้อร่อย วัตถุดิบทุกชิ้นดีหมด อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเนี้ยบางทีอ่ะเน้นแซลมอน อย่างอื่นไม่เน้น นี่คุณดูดิ ลูกก็ใหญ่สดๆเลยอะผักก็สดผมว่าท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะครับลองมาแล้วราคาเนี่ยถูกมากนะครับไม่แพงเลยนะครับพาผู้หญิงมาออกเดทจะพาพ่อแม่มากินวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับอยากมาคนเดียวก็ได้อินดี้ทำไมอ่ะจะกินข้าวคนเดียวก็ลองมาดูได้นะครับแนะนำแนะนำจริงๆนะครับร้าน Rosewood นะครับที่เอเชียทีคโกดังสิบนะครับมีบาร์มีดนตรีชิลอะนะครับแอร์เย็นสบายร้านดูเงียบนะครับจริงๆเขาก็จะมีเปิดเพลงด้วยนะแต่ว่าแบบโดยรวมแล้วโอเคผมแนะนำนะครับนั่งแถวนู้นสบายมาก สบายจริงๆผมหลับไปแล้วนะครับสุดยอดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ลองมาอุดหนุนร้านนี้นะครับ Rosewood นะครับสุดยอดมากๆผมให้เลยว่าร้านนี้คุณภาพสุดๆผมตั้งแต่เราไปทำร้านอาหารมายังไม่มีร้านไหนที่ผมรู้สึกว่าเป๊ะทุกส่วนของเออทุกเมนูแล้วทุกอย่างอ่ะเน้นมากเลยอะส้มเช้ง <laughs> สุดยอดงงเลยเดี๋ยวจะขอเขาสองสามลูกขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
Close your eyes.